โอ้โหพี่น้อง เมื่อสักครู่มีสายเข้ามาพี่น้องกำลังจะพูดคลิปเลยพี่น้องหน้ามันพี่น้อง โอ้โหนะครับ แล้วก็เป็นการมาครั้งแรกทั้งหมอลำและก็ท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ ขอโทษนะครับหน้ามันพี่น้อง ไม่ได้ทาแป้งเลยเนาะ ต้องพกแป้งตลับแล้วผมว่านะ หาแป้งตลับมาสักอันหนึ่งครับเหมือนบ่าวตุ้ยนะมีแป้งตลับนะคอยทานะครับนะครับ กลับที่หลังเพื่อนพี่น้อง นั่นสะพานแขวนพี่น้องเห็นไหมนะครับ ยาวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้นพี่น้อง โอ้โหนะครับ พิกัดของเขาก็จะมีเกี่ยวกับธนาคารนะ กสิกรไทยนะครับสะพานแขวนนะครับ วันนี้บอสโจมาพี่น้อง ได้เห็น นะครับแฟนๆนั้นมาต้อนรับบอสโจ เยอะแยะมากมายพี่น้อง เยอะแยะมากนะครับ วันนี้ถือว่า โอ้โหพี่น้องสุดยอดมากๆใต้สะพานแขวนพี่น้อง แต่ว่าเลิกไวไปหน่อยพี่น้อง หกทุ่มไอเราก็เตรียมกล้องที่จะ เตรียมกล้องจะบันทึกอ่าคลิปเต้ยลาสักหน่อยสักสองสามคลิปเนี่ยเนาะ โอ้โหไม่ได้พี่น้องได้คลิปอ่า มีเพลงเดียวครับพี่น้องยกมือขึ้น bye bye ไปแล้วพี่น้องจบแล้วหกทุ่มพี่น้อง หกทุ่มอ่า สิบนาทีเริ่มรื้อถอนแล้วพี่น้องหกทุ่มสิบนาทีเริ่มรื้อถอนแล้ว โอ้โห ผมก็ได้ ทั้งพ่อฮักนะครับ ที่อยู่หน้าห้านรวมกันถ่ายรูปหมู่กับน้องฮักแพงผมก็ท่านแปรก็ยื่นกล้องให้น้องแพงคนถ่าย อ่าน้องแพงก็ กดชัตเตอร์ประมาณ โอ้ห้าหกภาพนะพี่น้องมือไวมากตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับ แล้วก็คือว่าพ่อฮักนั้นมากันเยอะพี่น้องนะครับ วันนี้ผมเห็นตั้งแต่ฉากแรกแล้วครับพี่น้องพ่อพ่อแม่นั้นมากันแบบว่า โอ้สุดยอดมากๆเลยครับตั้งแต่ฉากแรกนะครับ ออกมาก็รับทิปเลยพี่น้องเห็นน้องแพรนะครับ ก็อาจจะขึ้นมานะครับไม่มีคำว่า เขาเรียกว่า check sound ไม่มีไม่มีไม่มีคำว่า check sound นะครับวันนี้ เพราะว่าไอ้เวที กว่าจะได้ตั้งเวทีพี่น้อง ประมาณสามโมงเย็นพี่น้องเพราะว่า เขาบอกว่ารถติดลมตัวนี้มันเป็นแบบว่ามีขี้ตมพี่น้องขี้ตมรถติดลม กว่ารถนั้นจะเข้าได้นั้น ตั้งแต่ผมมาเนี่ยนี่ ทุ่มกว่าเฮ้ยสองทุ่มแล้วพี่น้องเดินเข้าไปสองทุ่มนะยังไม่มีการตะลุมตุ้มตุ้มอะไรทั้งนั้นพี่น้องนะ ยังไม่มีการตีกลองอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่า เวทีเขายังไม่เสร็จระบบเลย กะว่าเข้ามาไวเราจะได้ถ่าย การ sound check check sound นะพี่น้องเขาจะร้อง check sound มานั่งรอไม่มีครับ ขึ้นมาก็ฉากแรกก็ ออกมา ม่วนเลยพี่น้อง เริ่มฉากแรกก็เจอน้องฮักแพงเลยพี่น้องเลยได้คลิปน้องฮักแพงสองคลิปพี่น้องยาวๆแล้วก็ เอฟ ซี นั้นเข้ามาให้ อ่า ทิปมือให้มาลัยพี่น้องเยอะแยะมากมาย ก็โอ้เจอเยอะเลยพี่น้อง อ่าพ่อฮักแม่ฮักน้องฮักแพงมาเต็มหน้าฮ้านพี่น้อง แล้วก็สนุกมากพี่น้องวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับมีคน คนเยอะมากพี่น้องนะครับเยอะมากเต็มเขาเรียกว่าเต็ม ใต้สะพานแขวนกันเลยทีเดียวพี่น้อง มันอะไรจะสุดยอดขนาดนี้พี่น้องนะวันนี้นะครับ สุดยอดมากๆพี่น้องตอนนี้ กี่โมงแล้วตอนนี้ครับพี่น้อง นี่ตอนนี้หกทุ่ม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างนอกหกทุ่มห้าสิบห้าพี่น้อง ตอนที่เขาเริ่มรื้อถอนหกทุ่มแค่สิบนาทีเองพี่น้อง โอ้เสียดายมากไม่ได้ ไม่ได้เห็นเต้ยลาพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะครับอ่าพ่อพ่อแม่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ถ่ายนะ ไม่มีครับวันนี้ไม่ได้เต้ยลา ทาง ทางเจ้าที่กลัวแบบว่าร้องเรียนหรือเปล่าพี่น้องนะกลัวแบบว่า เพราะว่าอยู่ใกล้ชุมชนต้องให้รีบแบบจบไวพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชุมชนแถวนี้เสียงอาจจะไปฝั่งโน้นนะครับ ขนาดลดเสียงนะครับพี่น้องลดเสียงลงมาแล้วนะ เพราะว่าอันตรายนะครับมันแบบว่า กลัวเขาร้องเรียนเดี๋ยวโอกาสหน้านั้นจะมาไม่ได้พี่น้องเลย เลยไม่ได้ไม่มีเต้ยลาจ้อยพี่น้อง ร้องเพลงเดียวคือยกมือขึ้นมาบายบายพี่น้องจบจ้อยเลยเลยอดพี่น้อง อดเต้ยลาเลยอดได้คลิปเลยอุตส่าห์ชาร์จแบตรอนะครับ ชาร์จแบตรอแบตหมดพี่น้องกะว่าจะถ่ายช่วงเต้ยลาสัก สองสามคลิปนะครับนะครับ ตอนที่อยู่แถวปทุมธานีก็ยังได้อยู่นะ ช่วงเต้ยลาสามคลิปพี่น้อง กะว่าจะได้มีคลิปเต้ยลาบ้าง แต่วันนี้ไม่มีพี่น้อง ผมก็ซื้อผ้า มันร้อนตอนเข้าไปใหม่ มันร้อนผมก็ซื้อพัดเนี่ยนะ ซื้อพัดคนละอันอันละยี่สิบบาทพี่น้องนะครับ ซื้อพัดนะครับ ก็ ซื้อพัดตอนนั้นอ่ะ ยี่สิบบาทพี่น้องซื้อพัดเอาไว้พัดมันร้อนมากตอนเข้าไปใหม่ๆพี่น้องนะอืม โอเคครับเขาปิดไฟแล้วครับตอนนี้เริ่มทำการรื้อถอนปิดไฟแล้วดึกแล้วครับ หกทุ่มห้าสิบห้าครับตอนนี้ ท่านแปรอยู่ สะพานแขวนพี่น้องนะนะครับ นะ โอ้โห ลดเสียงแล้วนะครับลดเสียงแล้ว ก็พูดง่าย วันนี้ ก็หกทุ่มเป๊ะพี่น้อง ปกตินะอย่างน้อยก็จะประมาณสัก หกทุ่มครึ่งเนาะผมว่านะหกทุ่มครึ่ง อืมกำลังคนนี่เต็มอยู่นะตอนที่หกทุ่มนะพี่น้องบอกว่า แบบว่ามัน มันเลยผิดสคริปต์ไปพี่น้อง เพราะว่าทางเจ้าที่แจ้งมาผิด เขาเรียกว่าผิดสคริปต์นะครับกะว่าจะมาเต้ยลาช่วงสักหกทุ่มเนาะ เขาแจ้งมาว่า ให้หยุดได้แล้วเลยเอาแค่นี้ก่อน ฉะนั้นเลยไม่ได้เต้ยลาเลย ที่สะพานแขวนนะครับ ไม่ได้เต้ยลาจบข่าวเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ เลยผิดสคริปต์เขาทางหมอลำก็น่าจะกล่าวว่าเริ่มเต้ยลาสักหกทุ่มเนาะอย่างน้อยหกทุ่มครึ่งก็จบพี่น้อง อืมอันนี้หกทุ่ม จบเลยพี่น้อง ได้เพลงเดียวคือยกมือขึ้นบายบายพี่น้องโอ้โห เลยไม่ได้เห็นน้องฮักแพงก็ได้เก็บบรรยากาศอยู่พี่น้องเก็บบรรยากาศช่วง น้องฮักแพงออกมาถ่ายเซลฟี่กับพ่อพ่อแม่นะครับพ่อฮักแม่ฮักอบอุ่นมากวันนี้ เอ่อน้องแพงคนอบอบอุ่นมากๆพี่น้องเพราะว่า พ่อฮักนั้นมากันเยอะพี่น้องพี่น้องพ่อฮักแม่ฮักมากันเยอะแล้วก็จะมีแม่จ๋าพี่น้องแม่จ๋าโอ้โหนะครับ แม่จ๋านะครับก็ มาเต็มผมได้ถ่ายลงไปแล้วคลิปหนึ่งแม่จ๋านะของแม่จ๋านะครับโอ้สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ อบอุ่นมากๆนะครับสำหรับน้องฮักแพงที่ใต้สะพานแขวนนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องฮักแพงใต้คลิปของท่านแปรมาแล้วขอขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับบ๊ายบายคุณปูน